อันดับแรกก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะ ดูนี่สิครับ นี่ก็คือภูเขานะ อันดีตเดิมทีแล้วที่นี่คือสนามเป้านะฮะ คือสนามยิงปืนนะฮะ ในสมัยก่อนนะ และตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะฮะ พี่อยู่ตอนนี้พี่ได้กลับมาต่างจังหวัดนะครับผมโอ้ดูวิวทิวทัศน์นี่สิครับ ว้าวเดี๋ยววันนี้เราจะทดลองจุดลูกประทัดหลายรูปแบบลงในบ่อน้ำที่อยู่ด้านหน้าของเรานะฮะ ดูว่าวันนี้มันจะมีปฏิกิริยายังไงนะฮะ จะดูว่ามันจะระเบิดรุนแรงแค่ไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปดูบ่อน้ำนะ ซึ่งเมื่อคืนนี้ฝนมันตกนะน้องๆ โอ้ดูนี่สิครับ ว้าวมันน่าทดลองไปเลยใช่ไหมล่ะ พี่ก็ได้สั่งซื้อนี่เลยครับผม กล่องจากโลกอนาคตของโดราเอมอนมานะ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูว่าด้านในมันมีอีหยังนะ โอ้อันดับแรกก็คือลูกประทัดลูกบอลหนึ่งถุงนะครับผม มันขนาดไซส์ของลูกประทัดมันขนาดสามเซนติเมตรแล้วฮะ แล้วก็ตามด้วยลูกหัวปีนะ พี่เรียกมันเป็นหัวปีนะ ไม่รู้ว่าน้องๆเรียกว่าอะไร แล้วก็ตามด้วยประทัดอีกานะครับผมอีกหนึ่งกล่อง วันนี้ชมกันไปยาวๆครับ แล้วก็ตามด้วยประทัดผึ้งนะฮะ โอ้สุดยอดไปเลยนะ วันนี้จัดแบบจัดเต็มนะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยครับ ขนมเปี๊ยะยี่ห้อตับแปะนะฮะ มันจำนวนสองร้อยนัดนะ พี่ได้ทำการซื้อมาสองกล่องนะ แล้วก็ตามด้วยไข่มังกรกับหัวปีอีกหนึ่งลูกนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้อ้ายน้ำเด้อ โอ้ดูนี่สิครับผมวันนี้ได้จัดเต็มเลยนะ พี่สั่งซื้อมาก็เยอะอยู่นะน้องๆ เห็นไหมครับ วันนี้จะทดลองทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ตามด้วยขนมเปี๊ยะอีกหนึ่งกล่องครับผม เขาไว้จุดตรุษจีนนะ แต่พี่มาแหวกแนวนะ ไม่จุดตรุษจีนเราพี่เอามาทดลองนะน้องๆ โอเค เดี๋ยวเราจะขอตั้งกล้องอยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจแม่น้ำกันก่อนนะว่า มันเป็นยังไงนะ โอ้เห็นนั่นไหมครับ เมื่อคืนฝนมันตกนะ บ้านอ้ายฝนมันตกนะครับผม โอเค เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะทดลองจุดนี่เลยครับผม ลูกประทัดสีแดงนะ พี่ไม่รู้ว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนนะ เดี๋ยวจะลองจุดลงในน้ำนะครับ ดูซิว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนนะ น้องๆ โอเค เดี๋ยวพี่พาไปตั้งมันก่อนนะ โห พี่คิดว่ามันรุนแรงมากนะน้องๆ ไอ้ลูกเนี้ย พี่เคยเล่นอยู่รอบนึงนะ น่าจะใช่อ่ะ เออ โอ้ ดูนี่สิครับ ชมกันไปยาวๆนะครับผม น้องๆท่านใดที่อยากจะชมคลิปประทัดหลายรูปแบบก็ชมได้เลยนะฮะ โอเค พอเราตั้งกล้องเสร็จแล้วแล้วก็ถอยออกมาสักหน่อยนะฮะ โอ้ ดูนั่นสิครับ โอ้ โอเค พี่คิดว่าน่าจะได้แล้วนะ อืมเรียบร้อย เออเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการจุดแล้วเราก็จะถอยออกมาเลยนะน้องๆพี่ว่ามันไกลไปนะโอเคเดี๋ยวจะจุดแล้วก็จะถอยออกมาเลยนะครับ โอ้ยลวกมือครับน้องๆไฟแช็กไม่ค่อยจะดี โอเคติดแล้วครับผม พี่จะตั้งกล้องแล้วพี่ก็จะวิ่งเลยนะ ว้าว โอ้ดูนั่นสิครับผมโอ้มันรุนแรงมากเลยนะ โอ้สนั่นภูเขาเลยนะน้องๆโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆพาตากล้องไปดูนะฮะว่าตรงที่พี่จุดเมื่อกี้มันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะ โอเคหยิบกล้องแล้วเราก็จะเดินไปเลยครับผม โอ้ดูนี่สิครับโอ้ย เป็นหลุมไปเลยนะโอ้ยไอ้ลูกเมื่อกี้มันแรงมากเลยนะ แรงกว่าประทัดอีกนะ แรงกว่าประทัดลูกบอลอีกนะน้องๆโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะเล่นไอ้เจ้านี่นะ หัวปีนะพี่เรียกมันว่าหัวปีนะดูดิมันเหมือนอะไรนะ อาร์ พี จี นะน้องๆดูหัวมันสิเหมือน อาร์ พี จี นะ โอเคเดี๋ยวพี่จะลองเล่น อาร์ พี จี มั่งนะน้องๆดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม โอ้ พี่จะตั้งไว้ตรงนั้นนะตั้งไว้ใกล้ๆกันเลยนะ โอ้วันนี้ชมกันไปยาวๆนะฮะไม่เบื่อกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปชมจังหวะนี้ครับผมติดแล้วน้องๆหนีแล้ว ว้าวโอ้ดูนั่นสิครับผมโอ้มันรุนแรงมากเลยนะสะเทือนน้ำสะเทือนบกไปเลยนะฮะอีกรอบนี้โอ้โหสุดยอดไปเลย ไม่รอช้านะต่อไปเราจะเล่นขนมเปี๊ยะนะฮะนี่ก็คือขนมเปี๊ยะที่เขาไว้ใช้จุดตรุษจีนนะฮะจำนวนสองร้อยห้าสิบนัดนะฮะพี่ไปทำการซื้อมาแบบว่าไปถามแล้วแม่งโคตรแพงเลยน้องๆเนี่ยกล่องนึงขายโคตรแพงเลยนะบางร้านขายแพงมากนะครับโอ้โหร้านนี้งกมากเลยนะพี่ไปซื้อกล่องหนึ่งมันมันให้พี่มาสองกล่องน้องๆอู้เสียตังค์สองต่อเลยอะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเพื่อคนดูและน้องๆนะฮะดูนี่ครับสิครับ มันคือขนมเปี๊ยะนะฮะน้องๆอย่าเอาไปกินนะฮะมันไว้จุดตรุษจีนนะ <laughs> มันคือประทัดสีแดงนั่นเองเดี๋ยวพี่จะชำแหละดูข้างในกล่องนะฮะมันจะเป็นยังไง โอ้ดูนี่สิครับผมโอ้ย มันเหมือนกับลูกปืนเลยนะดูดิ โอ้ยยาวมากนะน้องๆเห็นไหมครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะพี่ก็ขอกำลังใจจากน้องๆคนละหนึ่งไลค์นะฮะใครที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ดูดูไว้เฉยๆก็ได้ผมก็ ไม่ได้คิดอะไรนะฮะก็ถ้าน้องๆชอบพี่ก็ จะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับถ้าใครไม่ชอบก็อย่าว่าอะไรผมนะใครที่ว่าโลกตรงโลกสวยก็อย่ามาใกล้ผมก็แล้วกัน เอาเฉพาะคนที่ชอบดูนะครับ เดี๋ยวพี่จะจุดในน้ำนะครับผมมันเป็นคนที่พิสดารครับผมชอบจุดในน้ำนะ โอ้ดูนี่สิครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะขอตั้งกล้องไว้มุมนี้นะ แล้วเราก็จะจุดนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะที่มาจาก TikTok หรือน้องๆทุกคนเลยนะที่ชอบคลิปของพี่นะ พี่ก็ขอขอบคุณน้องๆมากๆโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มจุดกันเลยครับผม นี่เห็นไหมครับ พี่ไม่รู้ว่ามันจะแตกไวแค่ไหนนะสองร้อยห้าสิบนัดเองมันมันสั้นมากนะน้องๆโอเคเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการจุดเลยนะ เตรียมชมได้เลยครับผม โอ้ถอยแล้ว ว้าวโอ้ดูนั่นสิครับ ควันมันไหายกุ๊บเลยนะ โอ้ดูนั่นสิ บ่อน้ำเมื่อกี้กลายเป็นแบบสงเหมือนสงครามโลกยิงกันเลยนะ โอ้สุดยอดเลยนะดูน้ำมันกระจาย แบบเละเทะเลยนะน้องๆโอ้ยังเหลือเศษซากครับน้องๆดูนั่นสิ โอ้นี่คือ อะไรวะเนี่ย โอ้โหพี่คิดว่ามันแพงไอ้ตรงนี้แน่เลยน้องๆดูนี่สิ โอ้ยกินก็ไม่ได้นะน้องๆเหลือเป็นก้อนเลยโอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการจุดอะไรก่อนดี เออเดี๋ยวพี่จะจุดไข่มังกรให้น้องคนหนึ่งเขาดูก่อนนะ นี่ก็คือไข่มังกรนะฮะเดี๋ยวจะลองจุดลงน้ำดูนะมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะ โอเคพี่ขอตั้งกล้องเดี๋ยวขอแกะถุงมันก่อนนะน้องๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับชมกันไปเรื่อยๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่นะครับผมตอนนี้ก็ สองพัน ผู้ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามาติดตามพี่นะฮะไม่ว่าจะมาจาก TikTok YouTube คนที่ดูของผมอยู่แล้วประจำนะฮะก็ขอขอบคุณจริงๆนะฮะ ขอขอขอบคุณพี่บอยนะฮะช่องพี่บอยนะฮะที่ชอบเล่นลูกประทัดนะฮะพี่เขาก็ทำคลิปดีนะฮะน้องๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe พี่เขาด้วยนะแล้วก็พี่มะลินะฮะพี่มะลิเขาก็จะเป็นคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับ อะไรนะ เกี่ยวกับอยู่แถวประเทศนอกอะครับเขาก็ทำคลิปดีนะผมติดตามเขาผมก็มีความสุขดีนะ โอ้ดูนั่นสิครับที่จุดลงไปเมื่อกี้ โอ้มีซัมนี่ครับผม โอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปจุดบนบกนะน้องๆพี่ไม่จุดในน้ำนะจุดลงในน้ำลงไปแล้วลูกหนึ่งเมื่อกี้โอเคพี่คิดว่ามันอยู่ในน้ำได้นะเดี๋ยวพี่จะทำการจุดไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการจุดไข่มังกรหนึ่งถุงนะฮะพร้อมกันดูซิว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนนะถ้าวิดีโอนี้ ถึง ถึงกี่ไลค์ดีเอาหนึ่งหมื่นไลค์พอหรือหนึ่งพันไลค์ก็ได้เดี๋ยวพี่จะจุดไข่มังกรนะฮะฉลองไปเลยนะครับผมสักหนึ่งพันนัดหรือถ้าน้องๆอยากขออะไรก็เม้นใต้คลิปไปเลยเดี๋ยวพี่ทำให้นะฮะ โอเคเดี๋ยวพี่ขอเลี้ยงมันจักหน่อยก่อนนะพี่คิดว่า มัน มันยุ่งยากนะน้องๆดูไข่มังกรนั่นสิพี่ไม่เคยเล่นมันนะ พี่คิดว่าเรียงๆอย่างนี้ก่อนนะจะลองดูว่ามันเหมือนประทัดลูกบอลไหมนะว่ามันจะเสียงดังหรือเปล่าพี่ไม่เคยเล่นนะแต่มีน้องคนนึงเขาขอให้พี่เล่นแต่พี่ก็จัดให้นะโอ้ยมันกิ้งไปแล้วลูกนึงน้องๆมันสีหนีนะนะ มันมันกลัวพี่จุดมันนะ โอ้สุดยอดไปเลย โอเค นี่ เดี๋ยวเราจะทำการม้วนๆใส่มันไว้อีกหน่อย หนึ่งนั้นจะดูว่ามัน สีจุดแล้วมันสีรุนแรงแค่ไหนนะน้องๆมีน้องคนหนึ่งเขาให้พี่ไปจุดใส่รูงูรูหนูรูปลานะ เดี๋ยวพี่ทำให้ครับผม ทำตามคำขอน้องๆเลยนะ โอเคพอเลี้ยงได้ที่แล้วเราก็จะทำการจุดแล้วนะน้องๆรอชมกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ชมกันแบบยาวๆนะวันนี้พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจพากย์แล้วพี่พูดเก่งมากนะนะ โอเค โอเคแล้วเราจะจุดแล้วนะครับผม โอเคพร้อมแล้วเราก็จุดเลยครับผม โอ้ติดแล้วถอยห่างเลยครับ อย่าอยู่ใกล้มันนะพี่ไม่รู้ว่ามันเสียงดังแค่ไหนนะ ว้าวโอ้ดูนั่นสิครับผมมันไม่เสียงดังนะน้องๆแต่มันเสียงดังเปาะแปะเปาะแปะเหมือนไอ้นั่นเลยนะโอ้เดี๋ยวพี่จะเขี่ยให้ดูนะดูพื้นผิวมันสิครับพื้นมันสีดำปีเลยนะ โอเคหลังจากที่เล่นเสร็จแล้วเราก็จะทำการไปจุด ลูกประทัดนะฮะเราจะทำการจุดลูก เอ้ยเราจะเล่นอีกาก่อนแล้วกัน อีกานี่ซื้อมาจากร้านตะแปะเหมือนกันนะร้านคนจีน โหงกชิบหายเลย <laughs> โคตรขี้งกเลย น้องๆบอกว่าทำไมพี่เล่นลูกประทัดตำรวจไม่จับเหรอ ไม่จับครับพี่เล่นในที่เงียบๆแล้วน้องๆไม่มีใครมาจับพี่หรอก แต่อย่าไปเล่นในเมืองนะในเมืองจุดปุ๊บนี่ตำรวจลงปั๊บเลยนะ โหตำรวจในเมืองเยอะจริง น้องๆดูได้นะครับดูเพื่อความบันเทิงนะอย่าเอาไปจุดเล่นในบ้านนะน้องๆจุดแล้วเร็วๆวิ่ง ว้าว โว้ เมื่อกี้พี่ทำการจุดโยนลงน้ำนะน้องๆแต่ว่ามันไม่โดนน้ำนะดูเสียงมันครับเมื่อกี้เสียงมันก็ดังกว่าดังค่อยกว่าลูกประทัดลูกบอลนิดนึงเองนะ โอเคไม่รอช้านะเดี๋ยวเราจะไปเล่นประทัดผึ้งกันนะครับน้องๆพี่ได้ซื้อมาสองตัวนะไอ้สองตัวนี้ก็ขายอยู่ประมาณ สาไอตัวละยี่สิบห้าบาทนะดูดิ ตัวแค่นี้ยี่สิบห้าบาท โอ้โห ซื้อมาสองตัวห้าสิบแล้วครับผม อุ้ย กล้องพี่มันมัวนะน้องๆ เมื่อกี้โดนระเบิดไอ้นั่นเข้าไปไอ้ประทัดอะไรนะ ไอ้ตะแปะเมื่อกี้ ไอ้ประทัดขนมเปี๊ยะ ไอ้ที่ว่ามันเป็นประทัดยาวๆอ่ะ ที่พี่จุดลงน้ำอ่ะ พี่ไม่ได้เช็ดกล้องนะ พี่ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวพี่จะจุดคู่กันนะน้องๆ ดูนั่นสิ อุ้ย มันต้องบินแน่เลย น่าจะบินสูงนะน้องๆ เพราะว่าพี่เคยเล่นไปแล้วรอบนึงนะ ติดแล้วเราก็จะโยนไว้นะ คอยดูนะปฏิกิริยาเป็นยังไงนะครับ ถอยออกมาครับผม โอ้ ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ ไปไหนแล้วล่ะ ว้าว เมื่อกี้มันไปแตกบนฟ้านะครับน้องๆ โอเค เดี๋ยวพี่พาไปดูเศษซากมันนะ พี่คิดว่ามันร่วงอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวพี่พาเดินไปดูนะ ไหน เห็นมันมาตรงนี้แหละหนึ่งตัวนะ แต่อีกตัวหนึ่งหายไปแล้วนะ โอ้ นี่ไงครับผม มันขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันก็ร่วงลงมานะน้องๆ โอ้ ดูนี่สิครับ เราก็จะเขวี้ยงมันทิ้งไปนะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นลูกประทัดกันต่อนะฮะ โอ้ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่ไม่ได้เช็ดกล้องต้องขออภัยด้วยนะ โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราจะมาเล่นประทัดลูกบอลกันนะน้องๆ หลังจากที่เราได้จุดประทัดต่างๆลงไปในน้ำแล้วนะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะทดลองจุดลูกประทัดลูกบอลลงในน้ำบ้างนะครับผม เพื่อไม่ให้น้อยหน้าลูกประทัดต่างๆที่จุดลงไปนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวพี่จะขอจุดสองลูกพร้อมกันเลยนะ โอ้ ดูนี่สิครับผม น้องๆบอกว่าพี่หาซื้อจากที่ไหนนะครับ บ้านพี่มีขายนะน้องๆ จะซื้อก็ทักแชทหรือ Facebook พี่มาก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม ถอยเร็ว ว้าว โอ้ ดูนี่สิครับ โอ้ มันระเบิดแรงมากนะน้องๆ โอ้ และเร็วมากเลยนะเมื่อกี้ พี่มองแทบไม่ทันเลยนะ พี่หนี เมื่อกี้แทบไม่ทันเลยนะ ล้มลุกคลุกคลานเลยนะ โอเค เดี๋ยวพี่จะพาไปดูใกล้ๆกันนะ โอ้ ไม่เหลือซากเลยนะน้องๆ จบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ดูกล้องมัวมากเลยไปก่อนนะ บ๊ายบาย